รู้แค่ข้อนี้ข้อเดียวคุณก็จะเข้าถึงคนจีนมากขึ้น รวมถึงคนจีนก็จะเข้าถึงคุณมากขึ้นด้วยครับ ข้อนี้เลยก็คือการเข้าใจว่าคนจีนเนี่ยจะมารูปแบบของจีซิ่งจือ จีซิ่งจือคือเร่งรีบไปหมดเลยครับ ก็คือแบบเป็นอารมณ์เป็นความนิสัย หรือความเคยชินที่มันต้องเร่งรีบอะครับ ก็คือแบบจีซิ่งจือคือมีนิสัยที่เร่งรีบ不管是工作、生活中的吃饭、洗澡、刷牙，什么东西我们都做得很快。ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับ การอาบน้ำแปรงฟันอะไรก็ตามที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ เราทำให้มันเร่งรีบไปหมดเลย ข้อนี้ฟันธงจริงๆ เพราะผมก็คือคนจีนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ทำยังไงให้มันเข้ากันครับ โลกนี้มีคำว่า互相理解互相理解คือเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าคุณเข้าใจว่าคนจีนมันเป็นอย่างนี้แหละเร่งรีบไปหมด เราก็ทำให้เขาเข้าใจได้ด้วยว่าสไตล์การทำงานของไทยหรือสไตล์การใช้ชีวิตนะครับ泰国人的方式呢就比较稳稳เนี่ยคือนิ่งนะครับ นิ่งไม่ใช่แบบนิ่งหยุดนิ่งนะ นิ่งคือลักษณะของการที่ว่าทำอะไรเนี่ยเราจะต้องใช้เหตุและผลในการปฏิบัติงานหรือว่าปฏิบัติสิ่งต่างๆ ที่เราจะทำนะครับ ซึ่งทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาดีกว่าการที่คุณเร่งรีบทำ这个视频主要就是要告诉大家，我们要互相理解，互相理解。ใครที่เรียนจีนอยู่ไม่มีสังคมในการพูดคุย ไม่มีคนตอบโต้เป็นภาษาจีนมันอยู่ในคอร์สผมได้ครับ สมัครเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คุณสามารถอยู่ในคอร์สเรียนผมได้ตลอดชีพเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วครับ ติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ